สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อะไรยังไงงานนี้เชียร์เรอร์ฟันธงผีถึงว่าแพ้เยือนกูดิสันพาร์คอย่างแน่นอนนะ เมื่องานนี้อารันเชียเรอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษฟันธงเกมที่กูดิสันพาร์คระหว่างเอเวอร์ตันกับทางด้านของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น บอกว่าชัยชนะจะเป็นของเจ้าถิ่นในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงนะผมเดินลงสู่สนามในเกมนี้ด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังในการแพ้เกมลีกมาแล้วมากถึง สอง เกมติดต่อกัน อยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนไม่ได้สิ้น ยี่สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมในฤดูกาลนี้ ในขณะที่ทอฟฟี่เองเพิ่งจะแซงขึ้นไปรั้งอันดับที่ สิบสี่ ต่อจากคะแนนของชัยชนะในเกมล่าสุดโดยมีแต้มมากกว่า หนึ่ง แต้มในครั้งนี้ แม้ทางด้านของสถิติในการเจอกันมาแมนยูเองนั้นจะเอาชนะมาได้นะฮะ หก เกมติดต่อกันในทุกรายการในครั้งนี้ แต่ว่าทางด้านของทางฝั่งเชียเรอร์เองนั้นก็มองว่าโดยสภาพในปัจจุบันชัยชนะคงจะเป็นของเจ้าบ้านซะมากกว่า โดยกันนี้จากฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของเอเวอร์ตันเองนั้นกับแนวทางในการเล่นของเดวิดมอยผมคิดว่าทางด้านของฝั่งเอเวอร์ตันเองจะเอาชนะในเกมนี้ในครั้งนี้ได้ พวกเขาจะเดินหน้าในการลุยเกมนี้และก็ทำให้แมนยูนั้นเจอกับความยากลำบากที่กูดิสันพาร์คซึ่งผมคิดว่าพวกเขาทำได้สำเร็จในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับมอยส์บอกว่าไม่ประมาทผีแม้ฟอร์มซีซั่นนี้ตกต่ำก็ตามทีโดยเดวิดมอยส์กุนซือของเอเวอร์ตันเตือนลูกทีมว่าห้ามประมาทแมนยูเด็ดขาดแม้ว่าช่วงซีซั่นนี้พวกเขาจะทำผลงานได้อย่าง ย่ำแย่ก็ตามทีนะโดยนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์รายนี้ก็พาทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจหลังจากที่กลับมาคุมทีมอีกครั้งเมื่อช่วงเดือนที่แล้วก่อนเกมที่จะเปิดบ้านรับปีศาจแดงในวันเสาร์นี้มอยส์ยืนยันแล้วว่าสโมสรเก่าเองนั้นยังคงเปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์และก็ทีม จะต้องไม่ประมาทพวกเขาเด็ดขาดก่อนการเผชิญหน้ากันในวันเสาร์นี้ทางด้านของมอยส์เองก็ได้พูดถึงทีมเก่าบอกว่าผมคิดเสมอว่าแมนยูเป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาลไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามทีพวกเขามีผู้เล่นที่ดีเสมอพวกเขามือนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่เก่งในสิ่งที่ทำในครั้งนี้ ตอนนี้พวกเขาเองกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นเรื่องยากที่จะได้เห็นแมนยูอยู่ในตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ในลีกแต่เราเองนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าเรานั้นจะสร้างผลงานจากสิ่งที่เราทำที่เอเวอร์ตันในครั้งนี้ได้หรือไม่นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้คนนี้โดนใจ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูล็อกเป้านะฮะ แข้งเป้าอาหมาป่า หากขายการ์นาโชได้ในช่วงเสมอนี้ โดยปีศาจแดงแมนยูอาจจะพิจารณาในการที่จะคว้าตัวมาเทอุสคุนยากองหน้าของทางด้านหมาป่าวูฟตันวันเดอร์หากขายอาริอันโดการ์นาโชออกจากทางทีมไปได้ในช่วงเสมอนี้ โดยการ์นาโชเองตกเป็นเป้าหมายของทางฝั่งนาโปลีและก็เชลซีเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว โดยนาโปลีเตรียมจะจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ว่าไม่สามารถจะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแข้งชาวเจนไตในรายนี้ได้ โดยการรายงานข่าวอ้างเลยนะว่าการ์นาโชเองนั้นอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้า ซึ่งการขายปีกวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ก็จะทำให้ทัพปีศาจแดงเองนั้นได้กำไรมหาศาลและก็ปลอดภัยในเรื่องของกฎทางการเงินที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยกิมมีสปอร์ตอ้างเลยนะว่าทางด้านของฝั่งแมนยูอาจจะพิจารณานะฮะข้อตกลงของทางด้านของฝั่งกุนยาซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ในสัญญากับทีมหมาป่า โดยแข้งชาวบราซิลรายนี้ก็เรียกว่าสร้างผลงาน สิบสาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ทำให้อาจจะได้ย้ายไปอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่ขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยกุนย่าในวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่ในลิสต์ของอาร์เซนอลและก็เชลซีในครั้งนี้ด้วย ซึ่งแมนยูต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดในการแย่งชิงอดีตดาวเตะแอตเลติโกมาดริดรายนี้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอโมริมบอกตามจริง มอยส์คุมเอฟเวอร์ตันได้ดีกว่าตนซะอีกนะ เมื่องานนี้บริเวณอโมริมของทางด้านของกุนซือแมนยูสารภาพยอมรับว่าเดวิดมอยทำผลงานกับเอฟเวอร์ตันได้ดีกว่าตน ก่อนทั้งสองทีมจะพบกันในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้ โดยแมนยูกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันต่างก็เปลี่ยนกุนซือระหว่างฤดูกาล โดยปีศาจแดงปลดนะฮะเอริกเทนฮากออกจากทางด้านของฝั่งตำแหน่ง และก็ดึงโรเบนอาโมริมเข้ามาแทนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนเอฟเวอร์ตันนั้นเลือกใช้งานเดวิดมอยกลับมาคุมทีมกันอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคม หลังปลดชอนไดออกจากตำแหน่งในครั้งนี้โดยในการเริ่มต้นกุนซือคนใหม่เหมือนกับด้านของเอฟเวอร์ตันในยุคของมอยส์นั้นมีทิศทางที่ดีขึ้นและก็เพิ่งไล่ตามตีเสมอลิเวอร์พูลในเกมดาร์บี้แมตช์ขณะที่แมนยูของอาโมริมยังคงทรงๆและก็ดูทรุดอยู่นะไม่ต่างจากเดิมในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก โดยเมื่อถูกถามว่าทำไมเอฟเวอร์ตันกำลังทำผลงานได้ดีกว่ากุนซือคนใหม่อาโมริมตอบชัดเจนไม่อ้อมค้อมบอกว่าง่ายๆเลยนะคือเดวิดมอยทำผลงานได้ดีกว่าผมคำตอบค่อนข้างจะง่ายจริงๆความเชื่อมั่นเหล่านั้นและสิ่งเล็กๆอย่างการชนะหนึ่งนัดชนะสองนัดความกดดันมันไม่เหมือนกันเราต้องการความดีและความชอบให้กับนักเตะเอฟเวอร์ตันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชของพวกเขาและเราเองนั้นจำเป็นต้องทำให้ได้ในแบบเดียวกันในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมอาโมริมก็บอกว่ายอมรับจริงๆนะฮะว่าเขาเนี่ยสู้เอฟเวอร์ตันไม่ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงใครต่ำสุดไม่ต้องสืบนะฮะเปิดโผเปอร์เซ็นต์ชนะของหกกุนซือแมนยูบางคนก็ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปเมื่อบอกว่าใครต่ำสุดนั้นไม่ต้องสืบเลยเมื่อเราจะมาเปิดเปอร์เซ็นต์การชนะของหกกุนซือแมนยูยอดทีมแดนผู้ดีบางคนนั้นน่าตกใจสถิติเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปโดยใครต่ำสุดไม่ต้องสืบเมื่อเปิดโผเปอร์เซ็นต์ในการชนะของหกกุนซือของปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่บางคนนั้นก็เรียกว่าน่าตกใจสถิติไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนั่นคือบริเวณอาโมริมกุนซือคนล่าสุดชาวโปรตุเกสที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีมมากถึง สิบสี่ นัดโดยขณะที่ทางด้านของคนที่มีเปอร์เซ็นต์นะครับในการคว้าชัยชนะที่ สูงที่สุดนั่นคือโจเซ่ มูรินโญ่คืออดีตเทรนเนอร์ของทีมชาวโปรตุเกสที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีม เก้าสิบสาม นัดส่วนทางด้านของนารุอมโอเรกุตสชาอดีตผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ที่ผลงานร้อนแรงในช่วงแรกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะโดยเปิดโผเปอร์เซ็นต์ชนะหกกุนซือแมนยูอัปเดตถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เดวิดมอยสกอตแลนด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่ นัดหลุยส์ฟันเกาจากเนเธอร์แลนด์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหก นัดโชเซ่ มูรินโญ่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสาม นัด โอเรกุนสชา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเก้า นัด เอริกเทนฮาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า นัด และก็บริเวณอัลบริม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ นัดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยแฟนๆผีก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกหดหู่ไม่ใช่น้อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปรู้กันต่อไปเพราะเรานั้นคือแมนยูยอมที่ไหนง่ายๆนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมโล่งใจแมนยูได้สามข่าวดีก่อนจะดวลกับเอเวอร์ตันลุ้นหนีที่สิบห้าพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ให้จงได้ โดยอาโมริมโล่งอกโล่งใจนะครับที่ทางข้างของฝั่งแมนยูนั้นได้สามข่าวดีล่าสุดก่อนที่จะไปเยือนกับเอเวอร์ตันลุ้นหนีอันดับที่สิบห้าพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้โดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูให้สัมภาษณ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันแข่งขันกันวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยสถานการณ์ล่าสุดนั้นรั้งอันดับที่สิบห้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มห่างจากอันดับสี่พื้นที่ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ามากถึง สิบห้า แต้มส่วนเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบสี่มีทั้งหมด สามสิบ แต้มห่างจากโซนตกชั้นประมาณ สิบสาม แต้มส่วนด้านบริเวณอัลโมริมเปิดเผยข่าวดีล่าสุดของแมนยูในก่อนที่จะลุ้นหนีอันดับที่สิบห้าในพรีเมียร์ลีกบอกว่าคริสเตียนเอริกเซนป่วยมาเดลอูกาเต้เจ็บกล้ามเนื้อและก็เบรนี่โยโรก็ป่วยจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมปะทะกับเอเวอร์ตันได้แล้วโดยกุนซือแมนยูยืนยันสามข่าวดีก่อนจะไปเยือนเอเวอร์ตันบอกว่าสัปดาห์นี้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าเรานั้นไม่เสียนักเตะเพิ่มเติมขณะที่คริสเตียนเอริกเซนมาเดลอูกาเจและก็เบรนี่โยโรก็กลับมาได้อย่างไรก็ตามแมนยูยังคงมีผู้เล่นในบัญชีเดี้ยงสะสมอีกประมาณเก้าคนประกอบไปด้วยอามัดดิยันโบร ลิซันโด มาร์ติเนส คอบบี้ เมนู รุกชอ เมสัน เมาส์ โทบี้ ครอเยอร์ จอห์นนี่ อีแวน อาร์ชไทบายินเดีย และก็ชอมพีตัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ